แต่หั้นมันงามอีหลีล่ะลูก
คือจังฟอตัวนั้นตัวขาวๆตัวแรกนั่นเนาะ
ใหญ่นะ
ตัวของไอ้ตองบ่
รังปีปี
เป็น ยู เอส ซุมนั้น
ขนหลายแท้
พอมัน ยู เอส เด้
อืม ยู เอส พอออกมานี่ขนหลายบ่
แม่นสาย ยู เอส คนหลาย ลาด ยู เอส
มันกินอาหาร
นี่ล่ะขั้นเอาบักขั้นเอาบักโสมผมไปใส่จะได้ออกมาแบบนี้ ออกมาโสอ้วนๆแบบนี้ล่ะ
อืม
ต้มๆ
มันคือกินข้าวใจเย็นแท้
เอาชมวิวเนาะคุณ
อยู่ บ่
กินไปน้ำเบิ่งไปน้ำ
ชมวิว
อยู่บ้านคือใส่เอาบั่ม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 
ตัวนี้บ่ค่อยบ่ค่อยโหดปานใดตัว
<laughs> ยำปาน ยำ ยำปานบ่เคยได้กินเนาะ
กินธรรมดา
อันนี้ใส่เอาใส่เอา ออกลูกยี่สิบกว่ามื้อแล้วบ่ครับนี่
ประมาณยี่สิบมื้อนี่ล่ะ
แต่แม่บ่ทันได้จ่อยเลยเนาะ
บ่
เนาะของเฮาจอยจุด
บ่ ให้อาหารจั่งใดครับนี่ช่วงมันเฮ็ดจั่งซี้ ช่วงมันออกลูกจั่งซี้
โอ้ย ใส่อย่างเต็มที่เลยเบิดมื้อ <laughs> ว่าแต่เขาหิวก็คือหยอดใส่หยอดใส่ตักใส่เรื่อยๆกินสี่เทื่อมื้อนึงน่ะ
ให้ บ่ โอ้ บ่ บ่ได้ลดเนาะ ใส่อย่างเดียว
บ่ใส่อย่างเดียวหลังจากคลอดมาใส่อย่างเดียวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
หุ่นยังสึ
ของเฮาเหลือแต่หลังเหลือแต่กระดูก
อืมถ้าลูกหลายอย่างซั่นล่ะอันนี้ลูกมันเพิ่นหน่อยหกตัวนึงลูกเพิ่นบ่หลายมันก็เลยบ่ลดหลายท้องที่แล้วหวายเหลือแต่ดู
<laughs>
ครับเหลือแต่ดูมันเป็นแม่สาวว่าเดี๋ยวนอนโคตรไว้ท้องที่แล้วลูกบายเอา
อืม อันนี้ออกไปทางแลนแม่นบ่ครับนี่
แม่นครับบินเลย
<laughs> กำลัง
พอเล่น
กำลังเบิ่งกำลังหัดเบิ่ง
แม่น
ไปกด <laughs> ที่เน้นๆ
<laughs> แล่นจั่งใด
ขั้นหูหมูบูมันเห็นได้แล้ว
หูมันใหญ่ หูมันเหน็บ เมียบไปทางหน้า
ขั้นหูโปกตานี่
แล่น
<laughs>
จำเอาว่า
ให้เบิ่งตัวน้อยเบิ่งตัวน้อย
ตัวไปตัดเอง เข้ากันบ้าง
เบิ่งเลือดข้นบ่ข้นเบิ่งใบหูเลยครับอันนี้หาสิบหาสิบแล้วมันก็ใบหูบ่ใหญ่ปานใด
ใบหู ถ้าใบหู
ถ้ามันเป็นเจ็ดสิบห้าสิใหญ่ขึ้นไปอีก
บ่ โอ้
มันสิปกเข้าไปอีก
อ๋อ
ไม่แต่เลือดร้อยยังบ่ปกเลยอยู่สิเลือดร้อย
ถ้า <laughs>
ห้าสิบไปตกจักหน่อยอะนะแค่เจ็ดสิบห้าพุดปิดเข้ามาเลย
ไอ้ตัว ปิดเลยอยู่
เออ มี มีอยู่ตัวหนึ่ง ปิดปิดใบหูใหญ่ใหญ่